นักรบทั้ง7คนปราบมังกรและช่วยเจ้าหญิงได้สำเร็จ แต่เมื่อเจ้าหญิงเงยหน้าขึ้น พวกเขากลับเข้าใจผิดคิดว่าเธอเป็นแม่มด จึงพากันโจมตี โดยหารู้ไม่ว่าแท้จริงแล้วเธอคือเจ้าหญิงเอลฟ์ เจ้าหญิงโกรธมาก จึงสาปพวกเขาให้เตี้ย อ้วน และอัปลักษณ์ ตั้งแต่นั้นมา พวกเขาก็กลายเป็นคนแคระ ทุกครั้งที่มีใครมองมา วิธีเดียวที่จะถอนคำสาปได้คือ ต้องได้รับจุมพิตจากหญิงที่สวยที่สุดในโลก เมื่อกลับถึงบ้าน พวกเขาพบสโนไวท์และเหล่าคนแคระจึงหวังว่าจะถอนคำสาปได้ แต่ละนักรบพยายามเอาใจสโนไวท์ทั้งด้วยอาหารและเพชรพลอย ทว่าเธอก็ปฏิเสธจะจูบเพราะกลัวว่าสิ่งนั้นจะทำให้เธอสูญเสียความงามของตนเอง คืนนั้นสโนไวท์แอบตามบิดาออกไปข้างนอก แต่กลับต้องเผชิญหน้ากับกระต่ายยักษ์อย่างไม่ทันตั้งตัว ทันใดนั้นเมอร์ลินก็ปรากฏตัวขึ้นเพื่อช่วยเธอ ตอนที่สโนไวท์ไม่ทันมอง เมอร์ลินกลับคืนร่างเป็นชายหนุ่มรูปงาม แต่พอเธอหันไปมอง เขาก็กลับเป็นคนแคระอีกครั้ง เมอร์ลินบอกให้สโนไวท์วิ่งหนีไปโดยไม่หันกลับมา และเมื่อเธอทำตาม เขาก็กลับคืนร่างที่แท้จริงอีกครั้ง เตรียมพร้อมที่จะต่อสู้